วันนี้ก็มางานแต่งป๋าเฟรม 90 องศากันนะครับ
ลงที่จะอยู่รวมกันไปตลอดทั้งชีวิตนั่นเองครับ
สวัสดีครับโอเคครับพี่น้องวัน เรามากับ บังแขก Channel หรือว่าสจบางเถิก เอ๊ะเอาใหม่คัด วันนี้มากับบังแขก Channel หรือสจแบตเตอรี่นะครับวันนี้ก็มางานแต่งป๋าเฟรม 90 องศากันนะครับวันนี้ก็อยู่กับทีมงาน ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศภายในงาน วันนี้ก็จะ dance อย่างเดียววันนี้หน้างาน เซิร์งอย่างเดียว ไป เราได้ต่อกันภาคค่ำแล้วครับงานแต่งยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนภาคค่ำตอนนี้กำลังจะเข้าไปในงานนะครับแล้วก็อันนี้รอพวก แชมเปี้ยนแล้วก็ช้างซิ่ง สองคนนี่แหละ แล้ว <laughs> ก็โกโกวาด้วยกำลัง แต่งตัวรออยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในงานนะว่ารอขนาดไหนนี่ยังไม่ลงมารอตั้งนานแล้ว ครับผมวันนี้ก็เราก็อยู่กับพี่ชายของ บ้านขอนแก่นนะครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
วันนี้น้าออฟอศิรดะนะครับผม
สวัสดีครับ
นู่นแล้วก็ทีมงาน แชมเปี้ยน กำลังมาเสริมหล่ออยู่
แกมสุดหล่อแกมสุดหล่อ
สุดหล่อแห่ง โคราช วันนี้โคราช มาเยอะอยู่นะครับ
เด็กเด็กที่ไหนกระโทกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสาวกระโทกครับไปจัดการได้นะครับ <laughs> ต้องเช็คอินนะครับ ต้องเช็คอินนะเช็คอินคนนี้ต้องเช็คอินครับ
เรารอดู
ยอดเลยว่ะ
นี่เลยแต่งตัวหล่อยังเลยครับ
อันนี้มันเกมหรือจีติงวะเนี่ย
เขาใส่ผิดพี่เขาใส่ผิด
อันนี้มันเกมหรือจีติงวะ
พี่เจเขาต้องใส่อย่างนี้ เขาต้องใส่อย่างนี้เขาต้องใส่อย่างนี้
เป็นไง
เหมือนเราจะไปแบบทำร้านหมูกระทะไงไม่รู้พี่
จานอย่างเงี้ยได้เลย
อะไรไหมครับ
พี่ฮัทต้องดึงข้างล่างเลยเงี้ยดึง
ดู เหมือนเอาเสือเด็กหน่อยมาใส่เลยนี่ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูที่งานเดี๋ยวว่าจะเป็นไง
โอเคไปทุกคน เย้ งานป่าฟิล์มของจริงอ่ะ จัดไปจัดไปครับวัยรุ่นเดี๋ยวพาไปดูในงานวันนี้พาไปเสิร์ฟหน้างานเลย เดี๋ยวไม่คุ้มป่าฟิล์มบอกเต้นให้คุ้มงานหน่อย จัดไปวัยรุ่น
คนที่อยู่ที่นี่น่าจะรู้หมดแล้วครับ
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันให้เจ้าสาวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานหน่อยครับ มนทิรามโนเรือง และคุณเฟรมคุณวงศกรที่จะอยู่รวมกันไปตลอดทั้งชีวิตนั่นเองครับ พร้อมไหมครับรอบ final พร้อมไหม โอเคถ้าพร้อมแล้วพิธีกรนะ3 2 1แล้วโยนเลย โอ้ยมาเลยครับมาเลย
จะลอง
ไป
เต้นดี เอวดี แต่เสือกไม่ถูก ยังกอดอยู่